ต่อไปนะคะจากคุณสุพันธ์สุภาพรโยมนาแฟนตัวยงค่ะท่านคะหนูอยากปรินิพพานค่ะ ซึ่งหนูพยายามมากๆค่ะไม่อยากเกิดอีกค่ะ
อ้าวอยากปรินิพพานก็ต้องล้าง กิเลสความยึดมั่นถือมั่นให้หมด ล้างความชอบชังสุขทุกข์อยากแบบยึดมั่นถือมั่น นะในแต่ละอย่างแต่ละอย่างให้สิ้นเกลี้ยง พอล้างความยึดมั่นถือมั่นให้หมดในล้างไปทีละอย่างทีละอย่าง ล้างไปทีละอย่างทีละอย่าง สิ่งไหนที่ชอบน้อยก็ล้างไปก่อนมันจะล้างง่าย นะล้างไปเรื่อยๆล้างตัวชอบชังสุขทุกข์ อยากแบบยึดมั่นถือมั่นไปเรื่อยๆ ล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆตั้งแต่สิ่งที่ชั่วที่สุด นะ จะชั่วน้อยลงไปชั่วน้อยลงไปแล้วก็ดีน้อยไปจนถึงดีมาก นะนั่นแหละล้างไปเรื่อยๆนี่แหละ ก็ตั้งศีลมาลดละเลิก นะพิจารณาไตรลักษณ์ ของสิ่งที่เราติดยึด นะ ของพิจารณาไตรลักษณ์ของกิเลสที่มันติดยึดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวเราของเราอย่างไรจนสลายมันได้ไปทีละเรื่อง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  นะจนทำดีอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นให้ได้ ทำดีอย่างมีความสุข นะยินดีในการทำดีอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าดีจะเกิดหรือไม่เกิด นะมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ก็ล้างความยึดมั่นให้ได้ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องพอล้างได้ทุกเรื่องหมดเลย จะหมดชาติไหนก็แล้วแต่ชาตินี้ชาติต่อไปหรือชาติอื่นๆสืบไปก็ภาคเพียรล้างไปชาตินี้มันได้เท่าไหร่ถ้าชาตินี้ล้างได้หมดก็ปรินิพพานได้เลย ชาตินี้เราล้างได้หมดก็ปรินิพพานได้ชาตินี้ ล้างได้หมดชาติไหนชาตินี้ไม่หมดมันได้เท่าไหร่มันก็เป็นทุนที่จะไปต่อในชาติต่อๆไปก็ไปล้างต่อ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 อีกล้างความยึดมั่นถือมั่นได้หมดก็ปรินิพพานได้ เราจะรู้เลยว่าเราไม่ห่วงหาอะไรอาวรณ์อะไรเลยในโลกใบนี้จะรู้ใจของเรา อ่านออกเลย เราก็จะรู้แล้วก็ปรินิพพานได้เลยเพราะเรารู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ การเกิดเป็นทุกข์ก็ไปดีกว่าไม่อยู่ก็ปรินิพพานได้ นะแต่ส่วนใหญ่พอไปถึงตอนนั้นจะรู้สึกเออมันก็ไม่ทุกข์อะไรนะอยู่ก็ทุกข์น้อยช่วยเหลือคนอื่นต่อดีกว่า <laughs> ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่ สาย อะไรสายพับป่าแบบ ยึดมั่นถือมั่นจริงๆสาย ติดสงบจริงๆเนี่ยนะ นะถ้าไม่ใช่สายนั้นจริงๆนี่จะ มีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต่อ นะ ถ้ามีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต่อก็บำเพ็ญต่อ นะแต่ถ้ารู้สึกว่าโหอยู่ไปมันทุกข์มากก็ปรินิพพานมีเท่านี้แหละถ้าทุกข์มากก็ปรินิพพานไป ถ้าเราล้างกิเลสหมดแล้วถ้าไม่ทุกข์มากก็ เมตตากตัญญูศาสนา อยากทำชีวิตให้มีคุณค่ากตัญญูศาสนาเมตตาพ้องชนฝึกฝนโลกวิทูก็บำเพ็ญต่อ นะแต่ถ้าไม่อยากจะ ไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วนี่ก็ต้อง ก็ต้องทำอย่างที่ว่านี้ล้างความยึดมั่นถือมั่นให้ได้ตั้งศีลมาล้างความยึดมั่นถือมั่นให้ได้และพยายามภาคเพียรทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นให้เต็มที่จะได้มีพลังความดีนั้นมาช่วยหนุน มาช่วยหนุนมาช่วยผลักดันสิ่งเลวร้ายออกดูดสิ่งดีเข้ามาจะทำให้เราตั้งหลักในการล้างความยึดมั่นถือมั่นได้ดี มาตั้งศีลขึ้นไปเป็นลำดับลำดับนะตั้งใจฟังธรรมให้ดีแล้วก็ปฏิบัติศีลด้วยปัญญา ที่เข้าใจเรื่องไตรลักษณ์ เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งประเด็นไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลส นะ ให้ชัดเจน นะแล้วก็พิจารณา ประโยชน์ต้องการไม่ติดกิเลสให้ชัดเจน นะแล้วเราก็จะทำได้เป็นลำดับลำดับก็จะพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับสุดท้ายก็ปรินิพพานได้ อ้าวเชิญท่านต่อไป